เจ้าน่ะอายุจักปีแล้ว
โอ้ หลายเลยนะ
จักปีละ
ฮอด 7 ปี8 ปีเลย
7-8 ปีแล้ว
เออ ก็อะไรนั่นเลย5-6
เอาอีกแล้ว
ปีเลย
เอาอีกแล้ว
7-8 10
เออฮอดห้า
ก็สิได้ช็อตเล็ดอีกแล้วบัดนี้เอานี่เด้อเฮาสิซอยเจ้า 300,000 บ่ฮู้ว่าจักสิได้จักโลแล้วไปซื้อบ่ได้ซื้อข้าวเด้อ
15 สาธุหัง
ขอบอกขอบใจบ่าวเตียง
โด ยโดยโดยโดย
เออหังมีลามเนอ
โด ย
ชาติเลยเช่น ปองนั่นไปเห็นหูได้ปองอะไรนั่น
สบายดีทุกคน วันนี้
บุกลงตารางเลย
ทีมงานเฮาก็
ไอ้ช่วยน้อยๆมันให้ว่าให้เนื้อยันเจ้าตายบ่ตายไปได้ไง
ออกมา สมทบกับทีมงานบ่าวเตียงทองเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่นอนถือไม้เห่า เอาเว้นหูปองไป
แล้วเฮาสิมา
เอาเว้นหุ่งเดียวไปเอาย่างแน่นี่ว่า
เบิ่ง ชีวิตการเป็นอยู่ของเฮือนยายพรพี่น้องเอ้ยนี่
สาธุดำ
โอ้
หลานชาย
สาธุ
อืม
แล้วนี่เนาะแม่น้องน้ำก็ได้เอาเครื่องเพื่อนำให้น้องแพร
อืม
สาธุจะว่าเฮอหังเฮอมีได้สาธุได้
เนาะแล้วก็ทั้งปึ้งทั้งบิ๊กทั้งของเนาะ รวมมูลค่ากับ800,000กว่าเนาะ วันนี้ก็มีเล็กๆน้อยๆเนาะ
โอ
มาเอาให้แม่เฒ่าตื้ม
้
สาธุเฮอหังเฮอมีเฮอลำเฮอรวยได้
มาพร้อมกับทีมงานเพิ่นเนาะพี่น้อง
เสื้อแล้วก็คันห่ม
ก็เล็กๆน้อยๆก็ช่วย
เสื้อกับคันห่ม
เพิ่นไปโรงเรียนละเดี๋ยวนี้ฮะ
เสื้อกับถุงดำ
ไปช้าไปได้เมื่อยท่าแล้ว
โอ
จูก็เจ้าอี้โพแล้วบ่ได้ใจแม่แล้วบ่ได้มาแล้วเนาะว่าเขาก็เอาโพตัวแล้วมาแพ้ โอ้ป่าบ่มาแล้วเขาไปแล้วเนาะป่าเย่เอาท่าก็เจ้ากันมา
เออเขาไปโรงเรียนยาเขา
โอ้ก็จะไปโรงเรียนย่านแต่นั่นจะว่าได้เครื่องนี่แหละ
อืม
ย่านแต่มือเดินนี่ บ่อยากก็จนเขาเคินไปโรงเรียนโอ้เฮาเว้ามันก็เจ้าจังไง
สบายดีเด้อ
เออสบายดีสบายดี
ครับทีมงาน
สบายดีมิโต้
เออสบายดี
โอ้ยเนาะต้มหม้อหยังคนกุ้มๆอยู่
เอ้า อัน เลี้ยงหมูจะว่า
เลี้ยงหมู
หมูซ้ำแข้งนี่ก็
สำแข้งนี่
ดีน้อยเฮ้อ
อ๋อ
ลูกหลานเฮ้อว่าเลี้ยงเลยต้มบ้านเลยบ่มีแนวเลี้ยงจะว่าเขาก็ยังอึดจะเลย ตาย จะน้อยละตายเลยบังลานเฮาเฮาบอกเลยเจ้าสองเมียเจ้าย่อน เอาลานเฮาไว้ได้อ่อนเลยคันเฮาตาย ดูเฮอพ่อเฮอพ่อจะว่า
เพิ่นว่าว่า ถ้าเพิ่นตายแล้วแม่นเพิ่นสิให้แม่น้องน้ำกับบ่าวเตียงได้เลี้ยงหลานเพิ่น
คำว่าอยู่นั่น เออเขาจะเอาเป็น
นะ
กะเลี้ยงซ้ำซากก็เจ้าตายให้เฮาได้
บ่ทันเป็นหยังดอกยังแฮงอยู่แม่เฒ่าก็ได้
คันเฮาตายบ่มีเพิ่นเลี้ยงบ่ แม่มันตาย
บ่ตายดอกยังอันนี้อยู่ยังแข็งแรง
โอ้แข็งแห้งเลยเจ็บแอวในจนหมดไปเฉยอ่อนมาแล้วให้ เราเฮอยาเงินไปซักยาเลย
อื
ก็เจ้าว่าเป็นตับแดะ
ม เอา
เอ้าเป็นนั่นใช้ลังไป
อื
แพทย์ว่ากินยาเนอะเท่ากินยาเนอะเออล่ะว่ากินแล้ว
ม ก็
ชื่อแล้วอยากได้ชื่อนะแพทย์ว่าได้แพง50หมด เงินย้อนเฮอนั่นแล้วยาบ่มีเงินแล้ว เออ
อันขอโทษเด้อเฮานั่น อ่า ชื่อบ่าวเตียงทอง
เอ
มาแต่สวรรณเขตพู้นแม่ตู้น่ะชื่อหยังเกาะ
อ โอ้ อันไม่เท่าพร
แม่เฒ่าพร เอ่ออันนี้เจ้าอยู่กับหลานสองคนใช่บ่
อยู่กับหลาน ลูกแลยังผู้หนึ่งแล้ว เอา จูงลูกพังแพทย์ไปเหตุการณ์อยู่ตะแคกพุ่น
เจ้าน่ะอายุจักปีแล้ว
โอ้ หลายเลยแหละ
จักปีล่ะ
ฮอด 7 ปี8 ปีเลย
7-8 ปีแล้ว
ก็อะไรนั่นเลย5-60เลยได้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
70-80 พะน
ฮอด
ข้อยก็สิได้ช็อตเล็ดอีกแล้ว
ะ
5 ฮอด5 6ฮอด60พอเลยแท้เลย
บัดนี้ 7-8 ปีแล้ว
70-80ความหมายเราเว้านะ
60 7-80
60ชีวิตอยู่
คือเดี๋ยว 7-8 ปีไปแล้ว
อยู่สมโน
ได้ หากันยุคนี้ได้
หากระยุบไปมาใหม่อีกแล้วเหรอ
มาสิมาใหม่อีกแล้วมาเกิดอยู่หน้ากายแล้วบัดนี้
ฮอด60 60
เออเอาใส่ดีไว้ไปครับ
อยู่สมโนเด้
เออ เออ
เด็กกังกดเอาชื่อในยอดนี้เลยว่าโอ้ไม่ใช่เว้ยแพงเขาว่าชื่อแพงนะ
อันนั้นอันลูกน่ะบ่ได้อยู่นำใช่บ่
เอาอันนี้เอาให้เพื่อนนะ
เอาลูกเรามีแล้วจะไปเรา
เอามาให้เพื่อน
อืม
ก็ทกยากแล้วลูกฟังแพทย์เราได้ลูกฟังแพทย์แล้วเราไปจ้างดูตะแคกพุ่น
บัดหลานนี่นะลูก
ลานอันนี้เลยแม่มันตาย
อื
ลูกเขาเนี่ยแม่มันตายลูกสองคนละตายสิผู้หนึ่ง
ม อืมอืมอืม
ยังลูกสองคนเลยพวกมันละปะเลย
อื
เมียนั่นตายเลยนี่เลยละบ่เบิ่งเลยเฮาละไปเยอะหมู่ปะเฮาเฮอบ่ได้
ม อ่ะพี่
ไม่เท่าเฮอบ่ได้
เดี๋ยวพี่น้องเนาะอัน ยันว่าพี่น้องฟังบ่ทันเนี่ยบ่เข้าใจนะ คือลูกอันน่ะลูกสาวนั่นน่ะ
ตาย
ได้หลานมานี่คนหนึ่งแหละ
ช่อง
สองคน คนหนึ่งไปไส
ก็ไปนี่
ไปโรงเรียนนั่นเจ้า
ไปนำกันสองคนบ่สรุปน่ะ
ยิงหนึ่งชายหนึ่ง
ยิง
ลูกได้ลูกสองคนเนาะ
แล้วตายปะ
แล้วตายผัวแล้วก็ คือว่าหั่นแหละเมียตายแล้วก็ไปเนาะ
บ่แต่กี้ก็เบิ่งใส่เดียวแหละหมู
หรือว่าผัวนั่น ปะก่อนเมียทันได้ตายบ่
บ่ทันปะนี่ยังธรรมดานี่เมียน่ะก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้เจอเล่าแล้วไปเหตุการณ์อยู่หัวภูเลย4 โมงแล้ว เมียน่ะกวาดเอื้อนนี่นี่อยู่น้ำเฮานี่เลยลมลงแล้วไม่เท่าสักสั้นนี่แล้วมือสักสั้นแล้วยันไปเลย บ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้เนี่ยปะเด้อ
เออบอกอันนั้นเฮาเข้าใจอยู่ว่าแต่ว่า ผัวแล้วนั่นปะก่อนเมียสิตายบ่
บ่ได้ปะ พอดี
เอาแสดงว่าเมียตายแล้วจัง
เมียตายแล้วกันนี่เลยไปเลยแหละ
อืมมัน
เลยปะเลยลูกอันนี้นี่เลย
ก็ธรรมชาติของ ผู้ชายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเว้า
เลยผู้ชายกับผู้ชายบ่ประเสริฐนั่นแหละเว้า
เอา
ก็เบิ่งน้ำไม่เท่าใน
โอ้ย
ก็จะกันหันแหงก็
เออ
เขาบอกแล้วเด้เขาไปบอกเอาเมียแล้ว เอาเมียแล้วเขาไปบอกเมียแล้ววันนี้เนี่ยลูกบักนี้คันเจ้าเอาเลยเลี้ยงซะเฮาเจ็บไข้โทษนี้เขาเว้าเลยคันว่ามันเยอะกิน
อื ม
คันว่ามันอยู่ในที่โตก็อยู่ในเฮาก็อยู่ว่าเลี้ยงซอยเฮาได้เอาบอก
อื
จึงเลยว่าปะเลยบ่
ม
เฮาไปปึ๊ดผู้ไปขอเฮาเฮาบ่ได้
อืมๆๆๆ
ก็จะไปข้อบ่แม่นก็จะคอละลาก็จะคอเลี้ยงซอยในลาเฮอปะบ่ได้คือว่าปะนี่เฮอหมู่แล้วเจอจะขาดแล้วอยาก
อื
เอาไว้เลี้ยงตายก็ตายขึ้นมือเฮายังมาเลอเฮาตายวันละปุ๊บเจอแล้วก็เฮาซ่อมเมียก็ย่อยอ่อนเนี่ยเอารถเฮาเพ้อเพ้อได้
ม
ก็จะเบิ่งกระดัดกระดอเบิ่งลานเฮาอันนี้นี่ช่องเมียก็จะ
ก็อยากอันนั้นหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
อันนั้นเนี่ยเป็น คำเว้าแบบว่าเป็นแนวผู้ไทยบ่ ผู้ไทยบ่
บ่
ฮะหรือคนแบบแนวนี้น่ะบ่แนว
ส่วน
นากายคือเฮ้อๆแบบคือผู้ไทยว่าใดว่าหนึ่งเนาะ
ไทยที่เรื่องคนมาแต่เผืองเพิ่น
ฮะ
เพือง
คนแต่เผืองเพิ่น
เฟือง
บ่
เอา
อื
แม่นเผามะกองบ่แม่
ม
เข้ามา
เฒ่า
อืมอืม
กอง
อื
อื
เผามะกอง
ม อืมๆๆๆเป็นน้องเอ้ย
หาก็มาแต่บ้านหมักเฟืองเนาะ
โอ้มา
แต่เฮาก็ดีแต่เฮาอันนี้ก็พาบ่เตียงนี่มาแต่บ้านหมักเฟืองบ่ก่อ
ซาเออ เออ
มาแต่บ้านบักเฟืองผู้เจ้าน่ะ
เออ
อืม บ้านเฮามาเมื่อวาน
บ้านมะเฟือง
บ้านมันเฟืองเลย
เออ บักเฟืองแต่บ่เห็นบักเฟือง
<laughs>
<laughs> เอ๊ะมันบ่มีกับเฟืองหักบ้านมัน
เมืองบ่หรือมา
เอาบ้านบักเฟืองเฮาไปอันวานนี่ได้บ่ตุน
ว่างเข้าไปอันนี้
บ่เฮือไปหัว
เฮาตกรถเฮาตกเรือบ่แม่นตกรถตกเรือเมื่อวานนี่ได้เราอยู่บ้านนั่นได้
เอ้ย
เออ
อะไร
แล้วมาไล่ผัวอยู่พี่บ่
อ้าวผัวอยู่พุ่นแล้วผัวเฮาตาย
อืม
ลูกเนอะลูกสี่คนอยู่เราลงจากพุ่นมานี่แหละตายหมดแล้วสอง
อิหยังตาย
ตายลูกแล้วตายสองคนอะไร
อ๋ออือๆๆ
อยู่เฮาลงนี่แหละอันนี้แหละ ยังผู้หนึงแหละได้เอาผัวได้ลูกผงแพทย์แล้วก็สั่งอยู่กินเนี่ยพะเถอะ
อื
แล้วไปจ้างอยู่ตะแขกพุ่นเดี๋ยวนี้มีกับลูกผู้หนึง
ม
ว่าแม่นกับเฮาบ่มีครับ
แม่เฒ่า อันเด็กน้อยไปโรงเรียนน่ะขับรถมีรถมารับติ
โอ้ละไม่ย่างเอาลูก นั่นนี่ หน้าพักหน้าเวทผู้ตู้โค้งนั่นฮัด ออนโรงเรียน
อืม
อ๋อ
ย่างเอา
คิดเฮาคิดว่าอยู่ใกล้ๆ
เข้ามอ
เป็นรักผู้ใด
กัน
เข้ามอต้น
โรงเรียนน่ะอันเขาเรียนแต่เช้าอยู่นี่แม่นอันนี้ประถมบ่
นี่ปฐมมันนี่พูดฟ้าพูด
เออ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  นอกตัวอีกก็เจ้าไปเฮียน
คันลัดถึงก็ไกลอยู่อันนี้ย่างโค้ง
เอ
อืม
อย่างเลย
รักฝ่ายนะ
ย่างเอาเลย
บ่เจอหลานแล้วซ้ำเนาะ
อันนี้ก็ ย้อนมันเฮอแนวกังนี่แหละบ่พ้นก็จองไปจะว่ามักก็ต้องเฮียน
อืม
ว่าเขาว่าอยาก
อยากไปเฮียนเมื่อยท่าแล้วเราเอาเมื่อยท่าเฮาแล้ว
มัก
อืม
มักเฮียนนี่เลยปลาทก
อื ม
เมื่อยท่าเราไป
เมื่อยท่าได้นี่
แท็กซี่เฮาบ่กินข้าวก็ดีเฮามาก่อนโลดเนาะ
เออเรากินแล้วมาโอ้ไป
พอออกมาน่ะพอดีประมาณเที่ยงพอดี
แม่นพอดีตอนเที่ยง
ถ้ามาน่ะทัน
เราว่า11 โมงก็บ่เห็นแมวไปเลยเนอะว่าสิบ่ทันยามใจขาดจะว่าอะไร
อืม
ยานแต่ขาดเฮียนนะ
ยามใจขาดโรงเรียนเลย
อันนั้นบ่หรือว่า
ปุดปัด แล้วไปเลยเฮายายาเลยกลางคืนเลยพาเดียวซุ่มเลยให้ว่าให้เนี่ย
บ่เตียงสิ แล่นไปเอาเพิ่นมาบ่ เอาหลานเพิ่นมา
เฮาเลยบ่อยากยาโรงเรียนเฮาอยากเรียนกระดัด
บ่าวเตียงหน่อยหนึ่ง
เราไปเจออีอัน
ก็สิได้อยู่ดอกเป็นหยัง
ได้อยู่เนาะ
นี้เดี๋ยวเราไป
ที่บ่ขออนุญาตครูเขา
เราเฮอคือ
เราเรียนอยู่ห้องใดเฮาสิไปรับเรามา
อ๋อ
ฮู้ความแต่ใดบ่เตียง เด็กน้อยสองคนเนี่ยต้องฮู้ความแฮงเลยได้
ทาง เอาจั่งซี้ซะทางเราเมือบ่
แม่น
ทางของเมือง
คันบ่ซั้นแล้วเราก็ไปแวะเอาเบิ่งเพิ่นหน่อยหนึ่งก็ได้
แวะโรงเรียนเนาะ แวะเบิ่งลาวอยู่โรงเรียนเอาเนาะ
ไปแล้วไปแล้วทำ
ก็สิพาไปแวะเบิ่งหลานแนวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็เอาปึ้มเอามิกให้เลย
แม่นแล้วก็อยู่
มาแล้วทำแล้วว่าได้บุพงชาวพงกับนางแพรไปแล้วก็จะบอกนั่นโรงเรียน
อืม
ย้อนได้มันหนูอด แวนนั่น
แม่น
เออโรงเรียนมอต้นนั้นเนาะ
ฮู้อยู่ฮู้อยู่
อืม
แต่โรงเรียนนั้นเราบ่รู้ว่าเว้ากองสายรู้อยู่เนาะ
ครับ
ไปก็
โรงเรียน
ฝนบ่เมื่อคืนนี่ฝนแห้งบ่บะเฮือน
โอ้อยู่
เอา
โรงเรียนมอต้น
เจ้า
พ้นแห้งเลยล้มจะว่าบ่ได้นอนเลยจูงอีนางเลยจูงเบื้องนึงมาจูงเบื้องนึงไปอยู่ก็เลิกลูกว่าเฮาระบุไปเช่านั่นนั่นแหละ
เออ
เช่านั่นตารางนั่นแหละ
ฝนหัว
กลางคืนน่ะได้
แล้วก็ย่านมันเลอะ
เอากลางคืนนี่แหละ
แล้วลงจากเฮือนเจ้าไป
เนี่ยหั่นนะมันเนิง
อ๋อลงแล้วจะว่ามื้อนั้นจะว่าเฮาลง
เช้า
วาง
อันนี้เฮือนเราอยู่นี่อยู่นี่เนาะ
คันไดนั่นเลย
เออไปเบิ่งเฮือนหน่อยหนึ่งไป
ไปเบิ่งพาไปเบิ่งเฮือนได้บ่แม่เฒ่าจังหน่อย
ไปนายโอ้ ย
เพิ่นก็เท
ไปเฮ็
เพิ่น
อันนี้เสื้อบักอายเหรอบ่เอาให้บักอายเหรอบ่อันนี้
ดตู้เพิ่น เชื่อว่าอายเชื่อ
แม่นเอาให้
กับคันห่มสองอันแล้วให้เขากางไปเขาย่างไปตากแดดไป
ของ โอ้ดอยดอยอายดอย
เอาคันห่มมาให้เขา
คือหังเอามีลำด้วยอ่ะไป
นะเอาของเพิ่นให้แล้ว
ก็บ่เคยเจอ ขึ้นวังนะไปอย่างนั้นแหละเพื่อน เราเฮ็ดตู้พวกนะ
มาฉะนั้นแหละ มีอ้อยเขาอ้อยให้กิน ความเพื่อนนั้นนะ
อ๋ออยู่เฮ็ดมาได้อ๋ออยู่
นี่เราบ่มีแห้งปลูกละ
เอาบ่มีละเดี๋ยวเอาเข้าอีกได้
ห่วยต่อบ่ตอดประตูเฮือนเจ้าฮะ
บ่มีตานะแต่
โอ้
นี่เทิงหัวเจ้านี่ค่ะ
ต่อห้าง
ว่า
เออ
ตรงนั้น
<laughs>
ต่อห้างเนาะฉันเนาะ
ถอยได้เนาะ
ย่านได้เฮา
ละนี่ บ่มี หัว
อ๋อเชบ่เลยพี่น้องเนาะ
นี่ก็บ่ได้นั่นเลย
โอ้แต่โดนแล้วเบิ่งนี่
เฮือนชงนี่ตั้งแต่ข้าวดึกดำบรรพ์เด้อพุ่น
เมื่อมันพบแล้ว หัวมันหัวเนี่ยก็จะตายแล้วไม่
ถ้าตายก็มี
โอ้ยอ่อนพ่อเฮอดอกไข่นะ
ยานมันหัก
นี่แหละเขาลงขนาดนี้ไม่ฟัง
ตีนสรุปตรงนี้เลย
ตีนสนุกแล้วลงเลยน้าเอาไปเห็นเขาไป พวก ลมแห้งมันนั่น
เฮ็ดห้าวใส่ทางพีอีกเนาะ
โอ้ ยตายแล้วเขา ไปอยู่แล้วเฮ็ดนั่นละ
ไฟนี่ก็ตอนนั้นก็ ค่อยเรามาต่อให้ บ่มีคนเฮ็ดแล้วก็มาต่อให้
ต่อไผ่นี่แหละมันคาดอันนี้เลย
หากระคาดไหมเนาะหากระคาดอีก
คาดเลยเอา
เป็นปี คนมาต่อให้
เป็นปีเลยบายเนี่ยไปเจอเพอเลย
ซื้อดอกไฟซื้ออย่างมาต่อให้เพิ่นแล้วตอนนั้น
จึงนำกระทบโอ้ยเอานี่ไผ่จึง ตอนน้ำมูจะเลย มันตายเลย
อืม
เต็มที่นะว่าผู้เฒ่าผัดบ่เห็นหุ่งหั้นนะ
เออจะว่าเดี๋ยวนั้นจะว่า
ก็หลานสองคน
หลานละสองคนว่า
เม็ดเขาไปอยากเฮียนเด็กน้อยนี่นะ
อยากเฮียน
อยากเฮียนเอาแค่ว่าเก่งนะ
ให้ คันบ่เฮอไปไปให้
อืม
เอาว่ายาบ่ได้เฮาจะให้นะบ่อายหมู่ บ่ให้เอาเดี๋ยวเราบ่มีเงินซื้อเครื่องเฮอเลยไปแล้วพอดี
อืม
อีนางนี่เกี่ยวช่องกูเมียนี่เกี่ยวอีนางน่ะเฮอเลยป้าเฮาจะบ่นกซ้ำละลูกเฮาคืนแต่ไปเฮวพุ่นเฮาเขิน เออ
คืนแต่ไปเอา
กูจะเฮ็ดนั่นเด้อ
น้ำเราใช้อยู่ไสเนาะ
ไปหาบแหละ
เอ้หาบแลจะว่าบ่มีได้
แม่นไผหาบ
มีกับคุมมันเอ้ ช่องคนก็เจ้าละหาบเฮาเจ้าบ่ได้หาบดอก ช่วยหน้าเลย
เด็กน้อยสองคนนั่นแหละ
อีน้อยช่องคนนี่แหละหาบและเฮ็ดกินและ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
เดี๋ยวนี้แต่จะว่าบ่เห็นหุ่ง
เด็กน้อยก็หากับ11 ปีเนาะ11 12 ปีเนาะ
11 12บักนั่นน่ะ
ห้องอันนี้เราบ่ได้นอนแล้วนะมันเท่า
โอ้นอนนอนห้องอันนี้ก็บ่ได้นอนนะมาหัดกังนาลาได้นี่ไปหัวประเทศนั้นนี่แหละบ่ได้หัวจังไหนจังไหนเอานำกลางกระติกกลางหมดนั่นนั่นนั่น
อืม
แล้วอยู่นั่นเลยอยู่แล้ว
หลานนั่นน่ะสุดแต่อยากเรียนแต่ว่า
ลานน่ะบ่ชุดแต่เย็นน่ะไม่เท่าน่ะบ่ทบ
เราก็บ่มีเนาะ อืมอืม
หากว่าอันนี้ละชาธุบุญโพบุญแม่ และได้เฮียนละแม่
อืม
กระดอดเอ้บ่กินข้าวก็ตามมือเลยอุดข้าวน่ะก็ไปบ่อ่อน
อืม
บ่มีข้าวกินนี่ลูกตามมันไปเฮียนจังหน่อย
มาตอนนั้นน่ะกินข้าวเนียงเกลือ เอาข้าวเนียงใส่เกลือแล้วก็ไปน่ะกินแล้วก็ไปโรงเรียนเขาน่ะ
ไปแล้ว ไปแล้วอย่าไปมักเฮียนจะว่าอยากเฮียน
วัยกำลังเรียนเขาอยากเรียน
อยากเฮียนคันจะว่าเฮอไปเลยจุ่มเดียวเลยให้ โอ้ช่วยให้นะลูกให้แล้วเจ้าเฮอเฮาออกบ่แม่นเฮาเฮอออกหรือว่าเฮาบ่มีเครื่องเฮอไป
อืม
เฮออย่าเฮอออก มันออกได้เนี่ยเท่าไหร่หน่อยไปเหตุการณ์กับฉันเป็นพอดีเฮียนนี่แหละ
อืม
หักโตบ่เป็นโต
อืมอืมอืม
เลย
เนาะ มีแต่สิเอาเงินให้เราไปซื้อข้าวน่ะข้าวโลเท่าไหร่แม่เฒ่า
โอ้ รู้16 17แล้ว
เอาซื้อมื้อนั้น
16
15
17,000มี15กับ17
บ่ 15 แล้ว
เอานี่เด้อเฮาสิช่วยเจ้า 300,000 บ่ฮู้ว่าจักสิได้จักโลแล้วไปซื้อพอได้ซื้อข้าวเด้อ
สาธุหัง
ขอบอกขอบใจบ่
โด
ขอบ
เตียง
ใจ
ยโดยโดยโดย
ขอบใจเด้อบ่เตียงเอ้ย
หังมีลานเนอ
โดย
ให้อยู่ดีมีแรง
ใจละลาย
ชาติเลยเช่นเลยก็ใช้พบ
ขอบใจแทนแม่เฒ่าพร
เฮ็ดเลยเฮ็ดไปเฮ็ดมือไปเฮ็ดตู้พวกเฮาได้
อ่า
ไปมางเฮือนเฮ็ดตู้นั่นน่ะเฮาจะปกลมได้
มันยากนะมันย่างขึ้นย่างลงเนาะแล้วอยากอยู่
เอ้ยยากก็ยากมันยากก็
ตึก
ลายชื่อที่เก็บบ่ได้บ่ถ่ายรูปแล้วเฮาตกข้างในเฮาตายเลยลานเฮาละอยู่ผู้เดียว เฮาเห็นหุ่งจังแม่ตาคืนนี้เลยจูงเบิ่งนึงเลยบ่อายเบิ่งนึงเลยนั่งเลยลงแล้วไปทางเลิศเดี๋ยวนี้ ไปมันเช้าไปอยู่ตารางอันนี้ว่ะ แล้วไปอยู่นึงก็เจ้าแล้วก็เจ้านี่ก็อยู่จูงเปื้อมป้านอนมันยาผ่อนเลย
อืม
แล้วเลยปีนี้จังพ้นโอบา
โดย
แล้วล้านเฮาเราบ่ได้อยู่บ่ได้นอนเลยจังจะจูงเฮานี่จะหน่อยไปตารางอันนั้นหน่อยไปตารางอันนี้
ปีนี้แม่ปีนี้ฝนหลายเด้ทางฝนกระท่วม
จะหน่อยอยู่ในตารางเฮาบ่สิอยู่นั่นนี่คืนนี้นี่ลมแล้วบ่เห็นเลยจะตาย เอาโยนลงเนื้อละลายสบายกว่า
เอา อันสิปลุกหลังใหม่น้อยกว่าหลังนี่บ่ได้เลยเขาว่า
เป็นให้มันต่ำๆ
เลยนะกี่ ตามมัน
แบบ
นี่เราไม่ได้ถ่ายรูปให้เด้อเลยจะไล่แว่นล่ะ
ทางผู้นุ่มก็ยังสิตกลงสั้นหมดแล้วนะ
คันเมาหน่อยนึงก็สิลุย
วัวก็ได้นะ
แต่ว่าลูกหลานและอยู่กับไผ
ไป น้อง
แม่นน่ะ
ไปเบิ่ง หลานเราอยู่โรงเรียนพุ่น ไป ตอนนี้เฮามาฮอด โรงเรียนแล้วพี่น้องนะ
สบายดีครู บ่สนใจบ่ สนใจเรียนอีกครั้งบ่ม.2 บ่รู้เรื่อง เนาะม.1 ม.2 ม.3จบได้ได้นี่เนาะฮอดม.7ได้ได้นี่จบเลย
พ่อมาอยู่พี่
อ๋อ มีแต่ว่า ม.4เนาะ เป็นเรียนอยู่ม.1บ่
สาวแร่หน้าตายนี่
บ่เป็นเฉลยวันหน้า
นางเอกล้านวิวนี่
บ่
หนังสั้น
บ่
คนดังได้นี่
คนดังตัวนี้ใช่นี่
น่ะ อันนี้บ่าวเตียงทอง
สบายดีเด้อครูเด้อโอ้ย
บ่าวเตียงทองเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเราบ่
เจอคนดังแล้ว
อันนี้สารล่อบ่เอาบดแว่นให้เบิ่งหน่อยนึง แต่แน่ๆโอ้
แขวมันฟัดหล่อพี่
โอ้ โอ้นางเอกกันเห็นบ่
มอบ
เอาอันนี้ให้เลยแน่
มอบคุ้มเป็น
น้องสามเรื่องเลย
นะ
น้องสามเรื่องแล้ว
เครื่อง ไป
นางหนึ่งจักอยู่ไส
เฮือนแล้วเพราะว่าไอ้อัน เห็นผู้สาวแล้วแน่ซะแล้วได้อะไรกัน
เห็นผู้สาวบ่ได้
ยังโสดได้นี่
ยังผู้สาวบ่ได้
โอ้ดาราล้าน
ได้เครื่องมาจะใช้ป่ะนี่
เอามาจะใส่ลูกเครื่อง
ฮะเอามาจะใช้เครื่องจ้ะ
เครื่องนุ่งเอามาแต่ใส่
น้ำไผ่เอาให้
ใช้เอาให้ ชี้ดู
อันนี้น้อย
ชี้มึงดูโอ้ ทางครอบครัวเบาเตียงคำเอาให้เนาะ นี่บ่มันชุดจะใช่นี่บ่
ลองเบิ่ง
เด้เอามาให้อีกชุดหนึ่งเด้ออยู่เฮือนเด้อชุดใหม่เด้อ
หาเจาะหาง่าย เนาะ
เป็นไปได้เนาะ
ชี้หาบุญอยู่
เฮียนห้องไหนนะลูก ห้องหนึ่งละ
เพิ่นชื่อฉันก็ชื่อหยังบักล่ะ
ซื้อหยังบอก
หึ
นี่นะลูกใน
ชื่อจังใด
เจ้า
ซื้อหยัง
เจ้าหั่น
น่ะชื่อหยังเจ้าน่ะ
ซื้อ
ชื่อพงษ์
ขาวพง
อายุจักปีแล้ว13 ปี จบมาน่ะเจ้าอยากเป็นหยังน่ะ ความฝันเจ้าน่ะ
อยากเป็นหยังลูก บ่ฮู้อยากเป็นหยัง
บ่รู้อยากเป็นหยัง
ยังบ่ฮู้เนาะ
อยากเป็นแพทย์อยากเป็นครูเป็นทหารตำรวจใช่เด้อบ่ได้มีความฝันบ่ ย้ายในเดียวเบิ่งกล้องเดียวเบิ่งกล้อง
บ่ต้องอายลูก อาย
ตื่นบ่ ตื่นบ่เห็นกล้องหลายตื่นบ่
เพิ่นบ่สู้เข้ากองมีแต่น้องแพเข้ากองดุ
คันน้องแพนี่โอ้เว้า
น้องแพบ่อายปานใด
ไปหาบน้ำหาบใน
เป็นไผ
เดี๋ยวหัวล้อหน้าหมู่แม่บักล่ะบ่อายเด้ เด็กน้อยจังเทื่อหมู่นั่นหลายเลยอยากอาย
เป็นไผตักน้ำหาอยู่เฮือนเป็นไผตักน้ำ
นั่นแม่นไผไปตักน้ำลูก
ใครเป็นคนตักน้ำเจ้าฮะตักอยู่ไสหา หึ อยู่ห้อง
น้องสาวเพิ่นน้องแพ
น้อง
ผู้ตัก
เจ้าบ่ได้ตักบ่ซั่นน่ะ
นึ่งข้าวบ่ลูก เพิ่นเป็นคนนึ่งข้าว
ย่างเมื่อผมติบ่ไกลนะ
ย่างมาบ่ล่ะ ขี่รถถีบเป็นบ่ในทางบ่าวถามเป็นอยู่บ่ขี่รถถีบ
หมู่เด้อสิ อยากได้อยู่บ่รถถีบ ขี่หยังสมมุติว่าอยากได้ ฮะ
อยากได้สีหยังลูก สีหยัง
สีหยังก็เอาสีชมพูเอาบ่ เอาสีหยังก็เอาเนาะ
เออ
แต่ว่าชื่อสีชมพูเดี๋ยวอ้าวแล้วหั่น
โอ้วายเลยเนาะไอ้เนาะ
อายผู้บ่คันได้สีชมพู
สีชมพู
โอ
สีชมพูก็วาย
้
ราคาน้องแพครับ
เอาถ้าน้องเพิ่นแป๊บหนึงเนาะ
คือไทยเหินเนาะ
ได้กินนี่เด้อ
มาสู่น้องเด้อ
กับอันนี้หรือว่าก็จะให้2 4 6 8เลยพอดี10 20
พี่นก น้อง
นบเอาลูกนบเอาน้ำเพิ่นนะลูกเด้อ
20แล้วก็ปันกันกับน้องเจ้าผู้ละ10หัวเด้อ
นกเอาลูกขอบใจ
มันเหลือจากพี่น้องก็มาแจกไปพุ่นแหละนี่ก็บ่มีถุงใส่ซักเอ้า
ผมเชื่ออันนะ
นี่เมื่อปันกันกับน้องเจ้าเด้อ พี่น้องเอ้ย
เสียดายบ่เห็นน้องแพ
บ่ได้เห็นน้องแล้ว บ่เป็นหยังดอก
จับให้น้องได้แม่ไอ้ขาวจับให้น้องให้เพิ่นนบขอบใจเพิ่นจบดี
ขอบใจเพื่อนก่อนลูกขอบใจเพื่อนก่อนซะ
ขอบใจบ่าวเตียงทองลูก
เอ้ขอบใจบ่เตียงทอง
พี่ทั้งพี่เออ
แต่กระบะกระเบาะพี่น้องเอ้ย เอาเงินเอาไปให้น้องเจ้านำนี่เด้อ
นก
เอา
แบ่งให้
เอาลูก
ลูกนบเอาลูกนบเพิ่นจบดีลูก
น้องเจ้า ไปซื้อข้าวต้มขนมบัดมาโรงเรียนน่ะบัดอันนี้มันเบิดแหละ เจ้าก็แบ่งซื้อมื้อละเล็กมื้อละน้อย
ได้ มื้อหนึ่งได้เงินจักพันมาซื้อขนมกินอยู่โรงเรียน มีบ่ ฮะ มื้อหนึ่ง5,000เอามาแต่ไสลูก แม่เฒ่าให้
ไม่เช่า มื้อละ 5,000
แม่เฒ่าเอามาแต่ไสลูกแม่เฒ่าเอามาแต่ไส ไปหาแนวขาย แล้วย่างไปขายอยู่ตลาด ขายอยู่ตลาด
เพราะว่า แม่เฒ่าก็ต้องดิ้นรนนะเบิ่ง ต้องดิ้นรนเพื่อว่าหาเงินมาได้เดี๋ยวจะให้หลานบ่ได้มาเรียนนะเนาะจั่งสิซื้อข้าวอีกจั่งสิหยังอีก สุดๆ
ลูกซื้อหมดบ่แต่ละมื้อ กินหยังกินขนม
เดี๋ยวเบิ่งพี่เบิ่งละเดี๋ยวเบิ่งกล้องพี่บ่ เพิ่นอยากอายเนาะแล้วก็ยังบ่ลืม
บ่สู้เข้ากอง บ่แต่ข้ามไปก็มีแต่น้องแพร ถ้าน้องแพรนี่เว้าแบบ ตอบโต้เฮาโลด
บ่เป็นหยังเดี๋ยวจะรบกวนเวลาเพิ่นเรียนเด้อถ้าเว้า
เออไปเฮียนนะบัดนี้
สิเมื่อก่อน เด้อบัดนี้เด้อเอาอันนบมืองามๆเด้อเบิ่งรูป
ขอบใจเด้
เอ
อ
อ พี่น้องอันนบมือใหม่ก่อนถ่ายรูปก่อน
ให้รูปกันบาทหนึ่งเด้อ
โอเค เออนบบาทหนึ่ง
หนึ่งสองไว้แน่มังกรแน่
เดี๋ยวเบิ่งกล้องบ่ให้นบแบบนั้นเดี๋ยวเบิ่งกล้อง
เดี๋ยวหนึ่งสองสามโอเค
โอเคได้แล้วไปปักหละไปเรียนไป
ไปเข้าเฮียนลูกไป
เรียนเก่งๆเด้อ ไปพี่น้องเดี๋ยวบัดเตียงก็สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้ยังอยากหลายหม่องหลายบ่อนไป
ไปพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้ ทีมงานเราก็ได้มาฮอด
แต่มันค่ำมันมืดเนาะ
หลานยายพรอยู่โรงเรียนแล้วเนาะแต่ว่าสำหรับพี่ๆนี้ก็
เครื่องของไปแจกจ่ายให้
ขอจบนะส่ำนี้แต่ว่า
บ้านนา
ขอขอบใจที่ ผู้อุปถัมภ์คำสู้ที่ สุกยูน้องที่ผ่านมาเนาะ สำหรับพี่ๆนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี